สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาใบแทรกนะคะใบแทรกของสิบเซียน ใบแทรกสิบเซียน ลิขิตนะคะใบแทรกนะคะ สิบเซียนลิขิตงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่าน พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเลขใบแทรกของสิบเซียนงวดนี้ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง เด่นหกกับสี่นะคะ หกมีหกอะไรบ้างท่านก็ลอง ดูนะคะ ดู ถ้าจะให้แอดพิจารณานะหลักหก แอดก็จะเอาสองใส่นะคะก็จะเป็นหกสองเนาะ ถ้าเข้ามานะคะถ้าเข้ามาหก เขาเด่นหกสี่เนาะ แอดก็จะ เอาตรงนี้มาใส่นะคะ หกสี่ ส่วนเลขท้ายข้อมูลข้อมูลเลขท้ายสองตัว ก็ยังเด่นสี่ กับสองเหมือนเดิมนะคะ แต่แอดก็เอาตรงนี้มาพิจารณา นั่นก็คือสี่หนึ่งสี่สอง นะคะ สี่สองตรงนี้นะคะสี่หนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เอาตรงนี้มา แต่ว่าแอด ว่าเลขท้ายนี่มาศูนย์เนาะ ก็เลยมาขีดไว้ตรงนี้ ถ้าศูนย์มา ถ้าสี่มาแต่ว่าแอดว่า หนึ่งมาล่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือใบแทรกสิบเซียนนะคะสิบเซียน มาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ ใบแทรกนะคะนี่ เมื่อกี้นี้ เขาเด่น หก สี่นะคะส่วนเลขล่างนั้นสี่สอง ท่านมาดูตรงนี้นะคะ ขอ ขอคุยเรื่องหวย อ่างวดวันที่หนึ่งกันยาเด่น สามตัวของเขา สองหกสี่นะคะ สองหกแปด อันนี้เป็นเลขแทรกนะคะ เด่นสองตัวท้าย เนาะ นี่เขาเด่นมาสี่สอง แต่ชอบหนึ่งสองนะคะ ถ้าเขามาสี่ เอาสองมาใส่หรือเอาศูนย์มาใส่ ก็เป็นศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สี่ อันนี้เขาเด่นสี่จริงๆค่ะ แต่ว่าเขาเด่นสี่สองเนาะ หน้านี้เขาเด่นสี่สอง เด่นสี่ หน้านี้ก็เด่นสี่เช่นกันนะคะสี่สอง นี่คือเลขเด่น ใบแทรกของสิบเซียนนะคะ เลขเด่นใบแทรกของสิบเซียน มาดูหน้า อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้านี้ยิ่งเต็งสี่เลยค่ะสิบเซียนประชันนะคะเต็งสี่ สิบเซียนประชัน เต็งสี่มีสี่อะไรบ้างนะคะ มีสี่สองสี่สามนะคะสี่แปดสี่สาม เต็งสี่ สี่ห้าสี่หกสี่หกก็มาแรงเนาะ นี่ สิบเซียนประชันมาสี่ มาดูงวดที่แล้วเดี๋ยวแอดเอางวดที่แล้วให้ดู สิบเซียนประชัน งวดที่แล้วเข้ามา แปดนะคะแต่ว่า มัน เด่นแปด เด่นแปดก็คือ เข้าสองแปดเนาะงวดที่แล้ว แต่ว่าของเขาเด่นแปดนะคะ เข้าสองแปด งวดนี้เด่นสี่ แอดคิดว่าศูนย์สี่ก็คือเลขท้ายเนาะ ก็ขอแถมหน่อยนะคะ ของเขามีสี่สองสี่แปดนะคะ สี่สามสี่ห้าสี่หกแต่ว่าแอดชอบศูนย์สี่ เพราะว่าหนังสือบางบางอย่างนี้ นะคะ บางสำนักนี่เข้ามาศูนย์เนาะ มาดูหน้านี้ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เมื่อกี้นี้เด่น สี่นะคะเด่นสี่มาสี่ งวดนี้เด่น หน้านี้เด่น หกกับสองนะคะหกกับสอง ที่มาเหมือนกันเลขท้ายสองตัวนะคะก็คือสอง หรือจะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองจะเข้าหรือไม่ เดี๋ยวลองเขียนไว้ก่อน หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะเลขท้าย ของงวดนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เซียนประชันอ่าเซียนประชัน เซียน ประชัน เลขงวดนี้ดูง่ายนะคะเด่นที่สุดก็คือเลขสี่กับเลขสองนะคะ เด่นมากที่สุด สี่กับสองส่วน นี่ค่ะ หน้านี้ก็เด่นสี่ เนาะสี่ หน้านี้ก็ยังมาสี่นะคะแต่ว่าตัวนี้มาแปดเนาะ แปดสองแปดสาม หน้านี้ก็ยังเด่นสี่เหมือนกันนะคะ นี่สี่แปด เด่นสี่ งวดนี้จะมาสี่หรือไม่ นะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะงวดนี้จะมีสี่หรือไม่ หรือจะเป็นสี่หกหรือจะเป็นสี่สอง บนแอดขอสรุปนะคะ ก็เอาตามนี้แหละ นะคะ เด่นบนเด่นหกเด่นสี่นะคะส่วนล่างก็เด่นสี่เช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นสี่สองเนาะแต่ว่าแอดก็ ชอบสองตัวนี้นะคะนี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้แอดก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะเอานำเสนอช้าเกินไปแต่ก็ยังไม่สายนะคะ ยังไม่สายเกินไปก็ขอให้ท่านกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ